นะครับ อันนี้เป็นคลิปเป็นทดสอบนะครับลำ mini เอส อี นะครับที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนขานะครับนี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับนะครับขาที่เปลี่ยนเข้าไปเป็นข้างนี้ครับ ที่เขียนว่ามินิสองนะครับของเดิมเป็นเขียนว่า เอส อี นะครับทางร้านไม่มีตรงรุ่นแบบนั้นนะครับ แต่ว่า ใช้มินิสองนะครับช่วงงานใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคนะครับ ให้ดูให้ดูรอยแตกนะครับ ตรง body นี้มีรอยแตกนะครับ ผมก็ใส่กาวด้านในเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นะครับมีกระดองหลังด้านนี้นะครับมันก็แตกนะครับ ผมก็ใส่กาวด้านในเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ที่แจ้งไปนะครับ จะมีขาข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้นะครับ เห็นไหมครับขามันจะมีรอย นะครับช่องว่างนี้นะครับ เป็นจากข้อสปริงข้อเหวี่ยงอันนี้นะครับ มันโก่งออกมานะครับ อันนี้ก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นจากทางร้านนะครับ อันนี้เป็น จากที่ตอนแรกผมแจ้งไปแล้วนะครับลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับโอเคครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวมาเป็นทดสอบให้ดูนะครับผม นี่ผมว่า calibrate ทำความสะอาดทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งลำเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวอะไหล่เดิม ใส่คืนไปให้ในกระเป๋านะครับ ในระบบนะครับนะครับอันนี้ผมบินในตึกนะครับ ก็เลยแจ้งสัญญาณระบุตำแหน่งดาวเทียมอ่อนนะครับ คือ จี พี เอส จับไม่ได้นะ โอเคครับ ก็ยังอื่นผม calibrate ให้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาบินทดสอบกันดูนะครับ